เอาล่ะคุณผู้ชมฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Brotato DEMO เวอร์ชัน ศูนย์จุดศูนย์สาม เรานั้นเนี่ยคือนักรบมันฝรั่งที่จะต้องต่อกรกับเรา monster หรือว่าศัตรูของเราเนี่ยที่จะบุกมาทั่วทุกทิศทางถ้าพร้อมแล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะเอาล่ะไปกันเลยเอาล่ะก่อนอื่นเลยเขาจะมีมันฝรั่งให้เราเลือกไหนดูซิอุ้ยมีหลายตัวมากเลยอ่ะแล้วแต่ละตัวเนี่ยเรียกได้ว่ามีความสามารถที่แตกต่างกันไปซึ่งอืมความเร็วการโจมตีบวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage นะเนี่ยพุ่งพรวดพุ่งทะยานแต่เรานะเนี่ยจะสามารถใช้อาวุธได้อันเดียวลองดูไหมเอาล่ะไหนดูซิเราควรจะเลือกอาวุธอะไรกันดีละเนี่ยเป็นหอกดีกว่าคุณผู้ชมฮะเราจะเป็นนักรบหอกไหนดูซิมาแล้วลงสนามศัตรูมาดิแทงหอกแทงหอกความเร็ว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ไงอืมคุณผู้ชมฮะเป็นอะไรที่สุดยอดมากแทงทะลุทะลวงหอกมันแทงทะลุทะลวงอะดิโอ้ยอย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้ เก็บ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 ต้นไม้ต้นไม้นั่นอะไรต้นไม้โอ้ ได้ของได้เงินแล้วนี่อะไรวะเนี่ยฮะบวกโอกาส critical หรือว่าเรานะเนี่ยจะเพิ่ม crit damage หรือว่าบวก armor กันดีคุณผู้ชมฮะเอาเป็นว่าบวกโอกาส crit ดีกว่านะฮะอะไรวะเนี่ยงูนี่คืออะไรวะเนี่ยถ้าซื้อไปอ่ะเดี๋ยวนะมันจะทำการกระจายนะฮะเรียกได้ว่าเป็น burning เนี่ยหรือว่าทำการเผาศัตรูที่อยู่รอบๆนะฮะกระจายไปอย่างนั้นเหรอ ลองดูสิ ไหนวะ ไหนวะยังไม่เห็นประโยชน์ของมันเลยแต่บอกแล้วว่าแทงแทงแทงอย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้พี่ตีไวนะมีหอกหอกพิฆาตมารบอกเลยว่านักรบหอกถือกำเนิดขึ้นแล้วโอ้โหจะตายจะตะ จบไวไปปะวะเอาใหม่คุณผู้ชมฮะเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นแค่การทดลองนิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะฮะเอาเป็นว่าคราวนี้เนี่ยตัวที่เราจะเอ้ยเจ้านี่น่าสนใจคุณผู้ชมฮะบวกความแม่นยำห้าสิบบวกระยะการโจมตีห้าสิบและเราจะเริ่มต้นด้วยปืนสั้นหนึ่งกระบอกแต่เรานะเนี่ยจะไม่สามารถใช้อาวุธโจมตีระยะใกล้ได้ Ranger ไปกันเลยอาวุธคู่กายของข้าน่ะเหรอปืนสั้นยังไงล่ะมันมี เอส เอ็ม จี ให้เลือกด้วยนะฮะแต่ผมขอเลือกปืนสั้นก็แล้วกันเพราะว่ามันนะเนี่ยโจมตีแรงกว่าแล้วก็ความแม่นยำสูงกว่านั่นเอง ถึงแม้ว่า เอส เอ็ม จี จะรัวก็ตามนะแต่ผมคิดว่าความแม่นยำนั้นเนี่ยจะต้องมาก่อนยังไงล่ะเพราะว่าตีไม่โดนเนี่ยมันก็เท่านั้นจริงไหม มาเลย ซึ่งต้องบอกเลยว่าเกมนี้นะเนี่ยการโจมตีเนี่ยมันเป็นแบบ auto นะฮะคุณผู้ชมฮะเราไม่สามารถล็อกเป้าได้นะมันจะหันหาศัตรูโดยอัตโนมัตินั่นเองนะฮะแล้วก็ผมขอเลือกไปที่ค่า reflex นะฮะหรือว่าการตอบสนองเป็น attack speed บวก สิบเปอร์เซ็นต์ Double Barrel Shotgun นะฮะปืน shotgun มาแล้ว บอกแล้วว่าศัตรูอุ้ย บอกแล้วว่านี่ยืนใกล้ๆเลยโอ๊ยโอ๊ยโดนกัดนี่ไอ้นี่มันร้ายมันพุ่งเข้ามาใกล้มาแล้วมาแล้วจะว่าไปปืนสั้นเนี่ยผมว่ามันก็ยิงดีกว่า shotgun นะแต่ shotgun เนี่ยมันอาจจะมีประโยชน์สำหรับศัตรูที่บุกมาเยอะๆก็ได้ฮะคุณผู้ชมฮะแต่ไม่ใช่ตอนนี้แต่จะว่าไปเนี่ยปืนสั้นของเรานะเนี่ยสามารถยิงทะลุศัตรูได้ด้วยนะ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนว่าเราตีต้นไม้แล้วมันตกผลแล้วเลือดเพิ่มอ๋ออย่างนี้เองไอ้ผลเขียวๆนี่คือทำให้เลือดเราเพิ่มสินะอะไรวะเนี่ย บวกความแม่นยำเอา attack speed ดีกว่านะฮะโจมตีไวไว้ก่อนน่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เฮ้ยอะไรอ่ะ บวก crit damage เหรอเงินไม่พอเอาปืนสั้นมาอีกกระบอกดีไหมเราสามารถบรรจุอาวุธได้ทั้งหมดหกกระบอกแต่อ๋อเอาออกได้เอามาเอาปืนสั้นมาอีกกระบอกนึงโอ้โหเดี๋ยวนะมันฝรั่งบ้าอะไรเนี่ยมันถืออาวุธได้สี่กระบอกวะเนี่ยมันเอามือที่ไหนมาถือวะเนี่ย <laughs> มันฝรั่งมีมือด้วยเหรอวะคุณผู้ชมฮะนี่ไงโจมตี อย่าเข้ามาใกล้นะเว้ย อุ้ยอุ้ยมันเริ่มเยอะคุณผู้ชมมันเริ่มเยอะเอ้ยเอ้ยเอ้ยอืม เกือบโดนล้อมเกือบโดนล้อมเกือบโดนล้อม เอ้ยอะไรกล่องอะไรไม่รู้เก็บมาก่อน เอาละสิได้กล่องอะไรมาก็ไม่รู้คุณผู้ชมโจมตีพวกมันนี่แหละมาเลย แกจะห้าวกับปืนค่ายอย่างนั้นเหรอฮะนี่ไงโอ้โหหายเกลี้ยงคุณผู้ชมฮะไม่มีอะไรสามารถบุกทะลวงเข้ามาได้แต่ต้องระวังอย่างหนึ่งก็คือเราอย่าไปวิ่งชนศัตรูตายเองก็พอนี่ไงมาดิ สบายสบายอะไรวะเนี่ย baby with อ่ะเดี๋ยวนะเด็กที่มาพร้อมกับหนวดมันจะทำการเพิ่มหนึ่งกระสุนและทำการโจมตีนะฮะจากศัตรูที่ตายแล้วก็คือเหมือนว่าถ้ามีศพศัตรูเนี่ยมันก็จะยิงแบบชิ่งจากศพศัตรูอะไรแบบนี้ประมาณนี้ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะและเดี๋ยวเรานะเนี่ยจะอัปเกรดโอกาสการ critical แล้วก็ speed speed ดีกว่าเราจะได้เอ้ยอะไรอะ mastery บวกโจมตีระยะใกล้ซึ่งเราใช้อาวุธระยะใกล้ไม่ได้อันนี้บวกโจมตีระยะใกล้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ปืนสั้นมาอีกกระบอกหนึ่งมา มีหนวดด้วยคุณผู้ชมฮะดูดิมีหนวดด้วยอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะกระจุยกระจายดิ อุ้ยอุ้ยเห็นไหมกระสุนมันชิ่งเห็นป่ะคุณผู้ชมฮะดูดิโคตรโกง กระสุนมันชิ่งออกจากแบบซากศพ บอกเลยว่าหายเกลี้ยง มาเลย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 อืม <laughs> เจ้าพวกศัตรูหน้าไหนก็ไม่สามารถบุกทะลวงเข้ามาได้อยู่แล้วอ่ะนะ จะว่าไปเมื่อกี้เหมือนว่ามันมีการโจมตีระยะไกล <laughs> นี่ไงพูดถึงมันก็ตีไกลใส่เราเลยคุณผู้ชมไอ้ตัวแลบลิ้นเนี่ยมันพยายามโจมตีใส่เรา นี่แหละนี่แหละยิงมันยิงมันอืมอย่าให้มันรอดไปได้เก็บเก็บเก็บเราต้องเอาเลเวลให้ up เอาเลเวลอุ้ยได้กล่องอะไรมาไม่รู้ บอกเลยว่าสบายสบายคุณผู้ชมฮะอีกสี่วิสามวิสองวิจัดการมันเก็บเก็บเก็บเอา อี เอ็กซ์ พี มาด้วย อิ่มอิ่มอีกแล้วเหรอ คือยังไงถ้าเก็บไปสองอันมันจะเป็นยังไงวะไม่รู้ว่าเก็บมาก่อนแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็บวกอัตราการหลบหลีกเผื่อว่าเราเนี่ยโดนโจมตีแล้วก็บวกระยะการโจมตีอัปเกรดไปที่ไหล่ของเราเนี่ยเมื่อไหล่ของเราเนี่ยแข็งแรงคุณผู้ชมฮะเราก็สามารถควบคุมปืนได้ดียิ่งขึ้นบวก Attack Damage จากการโจมตีระยะไกลนะฮะมาเลยแล้วก็ Flamethrower น่าสนใจว่างั้นไหมเอามันนี่เลยปืนไฟบรรลัยกัน อู้ยิงเป็นไฟ และกระสุนมันชิ่งอีกอะดิอืมอุ้ยคุณผู้ชมฮะบอกแล้วเอ้ยอะไรทำไมเงินมันคูณสองวะ ไม่ไม่ใช่เงินคูณสองมันมีอะไรขึ้นคูณสองไม่รู้หรือว่าไอ้หนวดที่เราเก็บมา อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้กระสุนมันชิ่งคูณสองอะไรแบบนี้บอกเลยว่าบุกมาเป็นสิบก็ตายหมดอะแบบนี้นี่ไงเผาเผาเผาเก็บ level up แล้วนี่นี่นี่อืมดีไม่ดีนะเนี่ยเราอาจจะสามารถผ่านไปถึง wave ที่เก้าสิบเก้าก็เป็นได้คือผมก็ไม่รู้ว่ามันมีกี่ wave อะนะยิงไปก่อนเราต้องต้องไปให้ไกลที่สุดคุณผู้ชมฮะระวังการโจมตีด้วย อุ้ยโผล่มาเยอะเริ่มโผล่มาเยอะเริ่มมาเยอะ แต่หาได้กลัวไม่เพราะว่าเรามีปืนไฟยังไงล่ะ มาเลยเก็บเก็บให้หมดเก็บให้หมดอะไรเก็บได้เก็บมาให้หมดเอา level up เก็บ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 สิบวิสุดท้าย ปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โหผมชอบมากเลยว่ะไอกระสุนชิ่งนี่มันเป็นอะไรที่ดีมากคุณผู้ชมฮะนี่อืมเก็บอืมอิ่มอิ่มเอาล่ะ speed speed ดีกว่าแล้วก็ speed ไปเรื่อยๆฮะเราจะได้แบบเดินทางได้เร็วยิ่งขึ้นไอเด็กกับหนวดอีกแล้วคุณผู้ชมฮะถ้าเราอัปเกรดไปอีกคราวนี้ มันจะชิ่งแบบคูณสามเลยป่ะวะ อุ้ย อุ้ยเปล่าวะหรือว่าผมคิดไปเองวะหรือว่ามันไม่เกี่ยววะ หรือว่ามันมันซ้ำแต่ผมว่ากระสุนมันชิ่งเยอะมากเลยนะ ใช่ผมผมว่ากระสุนมันชิ่งเยอะเว้ยคราวนี้ บอกเลยว่าต่อให้มาเป็นร้อยก็เอาพี่ไม่ลง เออยิงเข้าไปเอ้ยอะไรวะเนี่ยไอตัวนี้มันเหมือนมันใส่เกราะมายังไงไม่รู้คุณผู้ชมฮะมันมีเสียงดังโป้งเป้งโป้งเป้งด้วย แน่เลยมันมีเกราะมันมีเกราะแต่มันไม่สามารถต้านทานกระสุน พิฆาตของเราได้อยู่แล้ว นี่เก็บเก็บเอาเอา level up เอา level up เฮ้ยเฮ้ยผมว่ามันแปลกๆมีความรู้สึกว่ามันเริ่มเข้าใกล้เราแปลกๆเอ้ยอะไรวะตัวอะไรเมื่อกี้ อ๋อตัวมันสีแดงๆคุณผู้ชมสังเกตป่ะเวลามันโดนเราโจมตีอะ จากปืนไฟเว้ย คือปืนไฟอะมันเผาไหม้ทำให้ศัตรูนั้นเนี่ยติดสถานะ burning <laughs> แกจะจงไหม้ตายไปซะ อืมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้าวิสุดท้ายห้าวิสุดท้ายขอ level up อีกสักเวลหนึ่งได้ไหม ขอเวลไม่ทันเว้ยเฮ้ยแต่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีอยู่นะคราวนี้เนี่ยเราจะเพิ่มไปที่ damage ของเราเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็อันนี้กินบวกอาหาร acid เนี่ยเพิ่มเลือดลบการหลบหลีกไม่เอานะฮะหรือว่าไอ้พืชอันนี้ไม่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 มีประโยชน์อะไรเก็บไว้ก่อนก็แล้วกันเอ้ยเมื่อกี้เหมือนว่ามันมี reload อะไรสักอย่างแต่กดไม่ทันแล้วไม่เป็นไรมาเดี๋ยวเรามาดูกันฮะว่าเราจะผ่านที่นี่ไปได้ไหม wave ที่เจ็ด ไปเอ้ยเอ้ยรอบทิศทางรอบทิศทางเลยอุ้ยยิงก็เริ่มไม่เข้าแล้ว อยากได้อาวุธอันใหม่อ่ะมีอาวุธใหม่ให้เปลี่ยนไหมโอ้โหคุณผู้ชมฮะศัตรูมันเริ่มศัตรูมันเริ่มเยอะศัตรูมันเริ่มเยอะเอ้ยโดนตีโดนตีแล้วโดนตีแล้วเออ อุตส่าห์มาตั้งไกล มีความรู้สึกว่าเราเนี่ยเก่งมากคุณผู้ชมฮะแต่ไม่สามารถต้านทานศัตรูได้มันโหดเหี้ยมเหลือเกินเมื่อกี้เนี่ยเราแค่ลองเชิงคุณผู้ชมฮะไหนดูซิมีตัวอะไรน่าสนใจกันบ้างอันนี้ดีกว่าบวกสองร้อย damage นะฮะเมื่อเราใช้หมัดเดี๋ยวเรามาเป็นเจ้าแห่งหมัดกันบ้างนะฮะ <laughs> นี่คือคือให้มาแค่หมัดจริงๆเหรอบราวเลอร์วีรบุรุษที่มาพร้อมกับหมัดใช่หมัดของเขานั้นสามารถซัดหน้าศัตรูให้แหลกเป็นหน้ากองได้และก็มีการหลบหลีกเออหายไปไหนวะเนี่ยมีการหลบหลีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปกันเลยเฮ้ยแต่เหมือนว่ามันลดการโจมตีระยะไกลแล้วก็ อุ้ยอุ้ยแต่ต่อยอย่างแรงคุณผู้ชมฮะปุกปัก ปุกปักปุกปักแหมสะใจจริงๆ ผมว่านะเว้ยถ้าในอนาคตนะเนี่ยมันมีการอัปเกรดอะไรที่ส่งเสริมกับหมัดของเราเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีว่างั้นไหมเอาละ level up แล้วเก็บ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  ต้องเก็บแต้มให้หมดนะฮะเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี มาแล้วก็ ไม่มีอะไรให้เลือกเลยเหรอเราข้ามไม่ได้เหรอถ้าเราเนี่ยอัปเกรดเพิ่มระยะเนี่ยยี่สิบห้าเนี่ยหมัดของเราเนี่ยมันจะโจมตีไกลขึ้นป่ะเลือกมาก่อนแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะเอาหมัดเพิ่มอีกหมัดหนึ่งก็แล้วกัน มันฝรั่งสามหมัดมาแล้วต่อยปุกปักปุกอืมนี่ไงต่อยช้าเหลือเกินอืม ผมว่านะเว้ยถ้าเราเนี่ยเน้นไปที่อัปเกรดการโจมตีให้เร็วยิ่งขึ้นเนี่ย ผมคิดว่าหมัดอันนี้มันจะต้องโหดมากแน่ๆเพราะว่าเรานะเนี่ยโจมตีแรงอยู่แล้วด้วยหมัดใช่ผมคิดว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆคุณผู้ชมฮะ เอาละโจมตีพวกมัน level up แล้ว เก้าวิเก้าวิปึ๊บปั๊บหลบอย่างผิวไหวดังสายน้ำไหลเจ้าแห่งหมัดจุติลงแล้วโอ้จะโดนกัด นี่เนี่ยนี่เนี่ยไอ้นี่มันวิ่งไวเว้ย <laughs> แต่ก็บอกแล้วว่าไม่สามารถจัดการเราได้อยู่แล้วเอาบวก damage เข้าไปอีกสิบเอ้ย เฮ้ยคุณผู้ชมสนับมือล่ะเอามาเลยมา หมัดที่มีสนับมือผมคิดว่ามันน่าจะส่งผลเหมือนกันนะ ไหนวะมันยังไม่เห็นต่อยต่อยบูสามสิบเอ็ด ถือว่าเอาเรื่องถือว่าเอาเรื่องคุณผู้ชมฮะถือว่าเอาเรื่องนี่ต่อยเข้าไปดิอืม อืมแต่เสียดายนะมันไม่โจมตีเป็นหมู่หรือว่ามันโจมตีเป็นหมู่วะ มันอาจจะโจมตีทะลุเป็นหมู่ก็ได้นะแต่ในอนาคตเนี่ยถ้าเรามีสักหกหมัดเนี่ยเราอาจจะเก่งขึ้นก็ได้คุณผู้ชมฮะมามาดิเข้ามาเข้ามาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ทำไมมันตายง่ายจังวะนักเวทผู้มีความสามารถในการ burn ศัตรูในการเผาไหม้ศัตรูทำให้ศัตรูนั้นเนี่ยโดนไฟบรรลัยกันตายมาพร้อมกับคบเพลิง ทำไมไม่เป็นคาทงคาถายิงเวทอะไรแบบนี้เนี่ยดูเอาเอาคบเพลิงจิ้มโอ้โห มันเก่งมากมั้งเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยแต่ศัตรูมันนี่ไงโอ้ ดูดิ มันโดนแบบไฟ แบบเขาเรียกว่าอะไรวะเออเออโดนโดนไฟเผานั่นแหละกระจายกระจายไปเออเอาละมาเวลาหมดเลเวลไม่ up โอ้โห โคตรอ่อนเลยวะโคตรอ่อนเลยคุณผู้ชมอุ้ย burning damage เหรอแต่ไม่มีตังค์ใช่เอาเป็นว่าไว้ก่อน แล้วมันจะรอดจากด่านนี้ไปได้ป่ะวะเนี่ยอย่าเข้ามา อุ้ยไม่น่ารอดดูทรงแล้วไม่น่ารอดนี่ไงสามตัวก็ไหม้ไปดิหืมคุณผู้ชมว่าเราจะรอดไปได้ไหม เราจะรอดไปได้ไหมคุณผู้ชมฮะ เอาต้นไม้มาแทงต้นไม้เอ้ยโอ้ยโดไอ้นี่มันวิ่งไวเกินไปเปล่า mutant สัตว์ประหลาดที่สามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็วแต่ราคาสิ่งของนั้นแพงยิ่งขึ้นแต่ไม่ต้องกลัวฮะคุณผู้ชมฮะผมเชื่อมั่นเลยว่าเรานั้นเนี่ยน่าจะสามารถฝ่าไปได้ละมั้ง mutant ที่มาพร้อมกับปืนซะด้วยนี่มาเลเวลเราเนี่ยจะเพิ่มไวมากดีไม่ดีเนี่ยเราโอ้โหแป๊บเดียว level up เอาดิยิงต้นไม้ยิงต้นไม้ยิงต้นไม้ก่อนเอาเลเวลเอาเลเวลเอาเลเวลเอาต้นไม้เอาต้นไม้บอกให้ตีต้นไม้เออนั่นแหละเลเวลสองว้าวมาถึง up สองเวลคุณผู้ชมมา Attack Speed ก่อนเลยแล้วก็ เพิ่มการโจมตีและดูดเลือด life steal นั่นเองนะฮะและเดี๋ยวเราจะอัพไปที่มีดมาเน้นที่อาวุธก่อนนะฮะเอาตัวรอดฮะใน wave ที่สอง และเดี๋ยวเรานะเนี่ยจะ level up ไปเรื่อยๆเก็บมาเก็บมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บวิจะเวลสามแล้วอะ ถ้าสมมุติเราเนี่ยเลเวลสูงๆเนี่ยเราอาจจะเก่งก็ได้นะ ปึ๊บปึ๊บมาแล้วเลเวลสามขอเลเวลสี่ได้ไหมอุ้ยจะโดนกัดตายเอาดิอืมมาแล้วอึ๊บอึ๊บอุ้ยอย่าเข้ามา นี่เนี่ยนี่เนี่ยเจ็ดวิเอ้ยเอ้ยโดนกัด อย่าเข้ามาใกล้ได้ไหมมันก็เดินไวเหลือเกินวะเนี่ยเอ้ยอืมเกือบตาย อย่าโหได้แค่เวลสามอ่ะคือมันเดินไปเก็บไม่ได้เว้ยคุณผู้ชมครับเพราะว่าศัตรูนั้นเนี่ยมันมันพร้อมที่จะกัดเราทุกเมื่อเอาตีดูดเลือดแล้วกันแล้วก็เอา ปืนไฟเอาหมัดมาก่อนแล้วกันเราควรจะมีอาวุธเยอะๆเพื่อจะต่อสกอร์กับศัตรูของเราใช่ ตีไม่เข้าเลยว่ะตีมันไม่ตาย นี่ไง โอ้ยโอ้โหรอบทิศทางรอบทิศทางเลยรอบทิศทางเลยโอ้ยโดนกัดอีกแล้ว ต้นไม้อยู่ไหนข้าต้องการต้นไม้ โอ้ยมาข้างหลังอีกแล้วโอ้ยไอตัวม่วงมาอ้า อ้า เก็บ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 เลยว่าจะอัพแล้ว อุ้ยมันเยอะเหลือเกินว่ะคุณผู้ชม level up level up level up จริงๆ level up มันควรจะเพิ่มเลือดให้เรานะว่าไงไหมโอ้ยโอ้ยเกือบตายเกือบตายเอ้ยต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้เอาต้นไม้ก่อนต้นไม้เอ้ยเพิ่มเลือดแล้วอุ้ยศัตรูมันเยอะไปหมดเยอะไปไหนวะเนี่ยอุ้ยเกือบไม่รอดโอ้ย เอาล่ะเอาเป็นระยะการโจมตีระยะการโจมตีก่อนแล้วก็ attack speed มาและเดี๋ยวเราเอาไม้เหรอไม้มันจะดีเหรอวะเขาบอกว่าไม้เนี่ยมันจะบวกสิบ damage นะถ้าสมมติเรามีไม้ถืออยู่ก็เอามาก่อนแล้วกันนะฮะ เผื่อไว้ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเรานั้นเนี่ยจะสามารถต้านทานศัตรูได้สักแค่ไหนเอ้ยตัวนี้มันตัวยิงนี่หว่า มาดีก็มาดีมีไม้นะเว้ยมีไม้นะเอ้ยโดนยิงเอ้ยเกือบตายเลือดเหลือสองไม่ไม่เราจะไม่สามารถโดนโจมตีได้ เอ้ยอ้า ทำไมมันไม่มีเลือดให้วะเนี่ย โอ้คุณผู้ชมฮะอุตส่าห์ได้กล่องให้ตายเซ่ลองเป็นมนุษย์ที่มาพร้อมกิ่งไม้ดีกว่าฮะคุณผู้ชมฮะลด damage สามแต่เราสามารถโจมตีและดูดเลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้มาพร้อมกับกิ่งไม้สองกิ่งของเขา ปุกปักคือกิ่งไม้นั้นเนี่ยนะฮะเขาบอกว่ายิ่งเราถือเยอะเนี่ยมันจะบวก damage โจมตีแบบ ทบเข้าไปเรื่อยๆเว้ยสมมุติว่ามีสามกิ่งก็จะบวกสามสิบ damage อะไรแบบนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเฮ้ยนี่ไงเอามานี่ขอ level up ขอ level up ก่อนนั่นแหละดีนั่นแหละดีเราเน้นไปที่เวล เอาล่ะเลเวลหนึ่งแล้วก็เราจะอัปเกรดไปที่ ค่าหลบหลีกดีไหมเรานั้นเนี่ยจะได้หลบศัตรูได้ฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็บวก speed บวก luck ไม่เอาเรายังไม่มีอะไรให้อัพเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะเล่นไปที่สายกิ่งไม้ เราจะแบบซื้อแต่กิ่งไม้มาใช้เพื่อการโจมตีที่รุนแรงใช่ ปัก ปัก เขาชื่ออะไรนะ เจ้านี่ วีรบุรุษที่มีชื่อว่าซาเวจที่มาพร้อมกับ มาพร้อมกับกิ่งไม้อันงอกง่อยของเขา ที่เขาสามารถโจมตีและดูดเลือดศัตรูได้อ้ายศัตรูมันวิ่งเร็วเหลือเกิน เอ้ยโอ้ยกองกองกองโอ้ยเกือบตาย โอ้โหดีนะ เมื่อกี้มันมีเลือดเพิ่มให้เราคุณผู้ชมฮะ เกือบไม่รอด เอาละได้อะไรวะเนี่ย Cyber Ball เอามาก็ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์สร้าง damage ใส่ศัตรูรอบข้าง แล้วก็ความแม่นยำเอา speed มา เจ้า Cyber Ball เนี่ยมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะทำ damage เมื่อเราฆ่าศัตรูไปนะ มันจะ random ทำส่วนเจ้า Baby Elephant เนี่ยก็คล้ายๆกันนะ แต่จะเป็นเมื่อเราเก็บของฮะคุณผู้ชมฮะ อืม เอามานี่ นี่เลย เรา เฮ้ยทำไมมันแบ่งครึ่งซีกไปอย่างไงวะน่ะ อืม แล้วไหนอะไม่เห็นมีโอกาสเลยเอ้ยเมื่อกี้ เมื่อกี้บอก โอ้นี่ไง โอ้ทำ damage ตั้งหนึ่งเนี่ย เยอะไปไหมเนี่ยฮะ โอ้โห เยอะเกินปะวะเนี่ย ดูไม่มีประโยชน์เลย เอาล่ะคุณผู้ชมฮะ แต่ไม่ต้องห่วงฮะ เราต้องรอด เราต้องรอดไปให้ได้ ดูดิ เห็นปะศัตรูในนี้มันโดนโจมตีเว้ย แต่หนึ่ง damage มันเบาไปปะวะ มันมีประโยชน์จริงเหรอวะ เฮ้ยแต่เราโจมตีแล้วดูดเลือดเว้ยคุณผู้ชมฮะ เราโจมตีแล้วดูดเลือดเว้ย เราไม่ตายง่ายๆเว้ย อืม ใช่เหรอ มันจะรอดจริงเหรอวะเอ้ยกอง กอง อยากได้กอง อยากได้กอง กอง วู้ เกือบไม่ได้ซะแล้ว เอาละได้อะไรมาวะเนี่ยฮะ เมื่อเราเก็บนะฮะ ก็จะบวก เอช พี เพิ่มเติมนะฮะ แล้วก็บวกโชค ยี่สิบ คือไม่รู้ว่าจะเอาโชคมาทำไม แต่เอา Attack Speed มาก่อน แล้วก็อะไรอะ Max เอช พี เหรอ ผมคิดว่าจำเป็นกับเรานะฮะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะตายก็ได้ ถ้าเลือดเราน้อย นี่คืออะไรอ่ะ อ้าปากอยู่ใช่ไหมกำลังอ้าปากอยู่อะเอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยมันโจมตี โจมตีไกลลืม อาจจะต้องจัดการมันก่อนนะว่างั้นไหมมันตายละ นี่แทง เอาหอก เอ้ยไม่ใช่ เอา เอานี่เลย เอา อุ้ยอุ้ยมันเกิดใกล้จังอ่ะหืมแล้วเมื่อไหร่เราจะได้กิ่งไม้เพิ่มวะเนี่ยคุณผู้ชมฮะผมอยากได้อาวุธใหม่ อึบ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 เดินถอย เอาละ level up level up เอานี่มา เผื่อเราได้ของ อะไรวะเนี่ย โอ้ย นี่เนี่ย นี่เนี่ย ตีมัน ตีมัน โอ้ย ตีกล่อง เอ้ย ได้กอง ได้กอง เอาละคุณผู้ชมฮะ ผมบอกเลยว่าสบายแล้ว สบายแล้วคราวนี้ เรารอดแล้ว เรารอดแล้ว รอดบอกว่าสิบวิสิบวิเรารอดนะ อืม เม้มปากเล่น เม้มปากเล่น แบบตั้งใจ ใช้สมาธิแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ยัง ยัง เอ้ยสามวิสุดท้าย ขอ ขอต้นไม้ ขอต้นไม้ เอ้ย ได้บอกว่าเมื่อกี้ อะไรวะเนี่ย เอ่อ Scare Sausage เป็นไส้กรอกที่หวาดกลัว มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จะสร้าง damage ต่อเนื่องนะฮะ หรือว่า burning damage นั่นแหละ เป็นเวลา สาม วินาที เอามา แล้วก็บวก damage หรือว่าหลบหลีกดีกว่า มีความรู้สึกว่าเราเนี่ยใกล้ตายแล้ว แล้วก็บวก สองเปอร์เซ็นต์ life steal นะฮะทำอู้ Rocket Launcher อืม หรือว่าเอานี่ดีวะ คือบาซูก้าเนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่ดี คุณผู้ชมฮะ แต่ตอนนี้ไอ้พวกนี้ก็ไม่น่าสนใจ reload สิ และ เฮ้ย อะไรอ่ะ ไอ้นี่น่าสนใจมากเลยอะเลื่อยอะ โอ้โหแต่ ไม่มีไม่มีตังค์วะเอาเอา cyber ball มาดีไหมเอาเอา cyber ball มาก็แล้วกันนะคุณผู้ชมฮะ ไม่ได้มีประโยชน์เลยเอามาทำไมวะเนี่ยโอ้แต่หวังว่ามันจะสร้างประโยชน์ให้เราได้ในอนาคตอะนะ คือมีสามลูกอะอย่างน้อยก็ทำสาม damage แล้วอะ อุ้ย ผมว่าเราควรจะเน้นไปที่อาวุธมากกว่านะอาวุธเรามันโจมตีแบบ เบาเบาโจมตีช้าด้วยอะมีน้อยอะเฮ้ยแต่เราโจมตีติดไฟเห็นปะ เออ มันโจมตีแล้วมันติดไฟ burning อ่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ เอ้ยอุ๊ยอย่าใกล้อย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้นี่เนี่ยนี่ไงนี่ไงเฮ้ยมันเริ่มแรงมันเริ่มชิ่งแรงคุณผู้ชมฮะ cyber ball มันเริ่มส่งผล เออมันเริ่มทำเป็นสิบห้า damage หรือว่าผมคิดไปเองวะ อืมอาจจะเอ้ยเอ้ยอู้เกือบโดนกัดอืม เราต้องอยู่รอดให้ได้คุณผู้ชมด้วยพลังแห่งขอนไม้ เอ๊ะหรือว่าผมหรือว่าผมเก่งขึ้นวะ นี่ขนาดของเรากากขนาดนี้เรายังอยู่รอดมาถึงขนาดนี้ได้นะเนี่ยผมว่าผมเก่งขึ้นใช่แล้วจะผ่านการเล่นมันเนิ่นนานผมว่าผมเก่งขึ้นโจมตีมัน หนึ่งวิสุดท้ายดีมาก เอาละเอา Attack Speed มาแล้วก็บวก Burning Damage อืมเรามี Damage Burning แล้วนะแต่เอา Speed มาก่อนดีกว่านะฮะเอาไว้วิ่งหนีมีดไหมเอา reload แล้วได้มาแล้วคุณผู้ชมฮะได้กิ่งไม้มาเพิ่มแล้วแล้วตอนนี้มีตังบวก damage แต่ความแม่นยำลดลงอืมผมคิดว่า damage เนี่ยน่าสนใจเพราะว่าเราเป็นกิ่งไม้เราไม่สนใจความแม่นยำอยู่แล้วจริงไหมมา อุ้ยอุ้ยมันพุ่งใส่อุ้ยนี่ดูโจมตียี่สิบแปดเอาดิเอาดิโจมตีแรงขึ้นโจมตีแรงขึ้นไอ้หอยทากหอยทากว่าอะไรฮะไอ้หอยทากเกาะ คิดว่าจะพุ่งเข้าใส่ข้าง่ายๆอย่างนั้นหรือไง นี่ไงผมว่าบางทีเราอาจจะต้องมีการโจมตีระยะไกลเผื่อไว้สักอันหนึ่งอะนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณผู้ชมฮะผิวไหวดังสายน้ำไหลอะดิ บอกเลยว่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาโอ้ยโอ้ยโดนกัดโอ้ยทำไมเลือดลดเยอะจังวะ ฮะเลือดมันลดเยอะไปเปล่า ผมว่าเราตีดูดเลือดตีดูดเลือดแล้วเก็บของตีดูดเลือดแล้วเก็บของเอาต้นไม้เผื่อได้ของไม่ได้โอเคเดินหนีเดินหนีเก็บโจมตีโจมตีแล้วดูดเลือดเดินถอยเดินหลบขึ้นข้างบนและโจมตีโจมตีแล้วลงมาลงมาแล้วเก็บ อี เอ็กซ์ พี เก็บ อี เอ็กซ์ พี แล้วเดินซ้ายเดินซ้ายแล้วเก็บมันพุ่งมาใส่พุ่งมาใส่ก็หลบหลบเสร็จหลบเสร็จลงมาข้างล่างมันพุ่งใส่ข้างบนหลบได้หลบได้โอ้โหโผล่ตรงนี้เป็นโอ้ยใครจะผ่านได้วะเนี่ยเอาล่ะคุณผู้ชมมันก็เรียกได้ว่ามันสะใจกันพอสมควรนะสำหรับ Brotato Demo Version นะฮะสำหรับใครที่อยากเล่นนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะฮะตอนนี้เนี่ยสามารถโหลดมาเล่นฟรีได้และส่วนใครเนี่ยที่ไปลองเล่นแล้วนะมี combo แนะนำหรือว่าอะไรอยากแนะนำเพิ่มเติมนะคอมเมนต์กันมาได้และอยากให้เล่นต่อแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนนะบายจ้า